สวัสดีฮะอยู่กับอ้วนจูเนอร์นะฮะเดี๋ยวนี้พามาดู สามพัน ไล่ข้างเต็มนะฮะก็เกือบเต็มดีกว่ายังไม่เต็มขาดอีกนิดนึงเจ้าของบอกผมว่าเอออยากได้โหมดหนึ่ง boost สักห้าสิบอะครับ
เอาไปทำไมเยอะ
น้ำตากูจะไหลเลยโหมดหนึ่ง boost ห้าสิบดู boost ดู boost โอ้โอ้ยเฮีย
ร้อย
อะไรอะ
ไม่เหลือ
ไม่เสียงอะไร
ไม่เหลือเลย
เฮีย
โทรตามพวกก่อน
โอ้ไปตามพวกเลย สวัสดีฮะอยู่กับอ้วนจูเนอร์นะฮะเดี๋ยวนี้พามาดู สามพัน ไล่ข้างเต็มนะฮะก็เกือบเต็มดีกว่ายังไม่เต็มขาดอีกนิดนึงก็คันนี้นะฮะก่อนหน้าที่จะมาไล่ข้างเพิ่มเนี่ยเป็นเครื่อง สามพัน เดิมๆเกียร์ธรรมดานะเขาเคยทำกับผมไปก็คือจะมีกล่องมี remap มีหัวฉีดมี cam แค่ประมาณสี่อย่างเนี้ยตอนนั้นจบไปที่สองร้อยหกสิบสี่ม้าอ่าแต่รอบนี้มาไล่ข้างเต็มระบบเลยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะรอบนี้หลักๆเลยนะฮะมีเทอร์โบ เอฟ ห้า นะฮะก็ตัวนี้เป็นปากห้าสิบจะใหญ่พิเศษฮะเพราะว่าถ้าเป็นปกติเนี่ย มันจะเป็นเนี่ยฮะมันจะเป็นปากสี่สิบแปดผมจะเขียนไว้ที่ปลายเนี่ยว่าสี่สิบแปดเห็นไหม อ่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยห้าสิบจะใหญ่ขึ้นมาอีก ส่วนตัวเนี้ยฝาหน้าเนี่ยเป็นฝาเกตดี้นะฮะก็เวลาใส่ไปเนี่ยกระป๋องมันจะติดพวกเนี้ยเทอร์โบจะติดตัวเขานะฮะเพราะตัวเนี้ย ยู สี่ เขามันจะยื่นมาอย่างงี้ก็ต้องตัดออกแล้วก็เชื่อมหรือไม่ก็เปลี่ยนเขาเป็น ยู สาม อ่าตรงนี้ก็ทำให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็หัวฉีดเคยใส่แล้วแต่ว่าขยับขึ้นพี่เขาอยากได้เป็นเอ่อสองบวกเหมือนรถเก๋งอ่าเหมือนรถเก๋งนะฮะแล้วก็อินเตอร์ อินเตอร์ก็ตามสเปคฮะสองนิ้วครึ่งออกสามนะฮะ เป็นงานไดนะฮะ แล้วก็รอบนี้มีไส้ปั๊มเพิ่มเข้ามาไส้ปั๊มจะอยู่ในนี้ของซุปเปอร์โฟนะฮะ ต้องรื้อนี่รื้อนี่รื้อนี่ รื้อคอมแอร์รื้อแบตรื้อรื้อหมดเลยเพื่อทำไส้ปั๊มนะฮะแล้วก็ cam เคยมีแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดแล้วโอเคข้างในเครื่องก็จบแค่นี้ในเครื่องเท่ากับว่ามีไส้ปั๊มมี cam มีหัวฉีด ส่วนรอบนอก ที่ยังขาดอยู่ก็จะมีเนี่ยฮะระบบน้ำมันยังไม่มี เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้านะ
อืมเดือนหน้า
อ่าประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวเขาจะมาทำระบบน้ำมันอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ระบบระบายความร้อนผมบอกไปว่าถ้าแช่บ่อยก็แนะนำหม้อน้ำเขาก็บอกเอาใส่เลยก็เลยจัดหม้อน้ำกับพัดลมไฟฟ้าไปให้หม้อน้ำที่เป็นงานสร้างนะฮะตัวหนานะครับไม่ใช่งานจีนถ้างานจีนถูกกว่านี้เยอะนี่บอกเลยก็โอเคนะฮะประมาณนี้แหละไล่ข้างเกือบเต็ม ขาดอีกนิดเดียวก็เต็มแล้วแต่ที่เห็นเขาโล่งๆกันคือนะเขาเก็บสวยงามด้วยแบบนี้แต่ถามวันนี้เก็บสวยงามได้ไหมจริงๆถ้ารื้อพวกนี้ออกนะเก็บ
อืม
เอ บี เอส เก็บเบรกเก็บสายไฟก็โล่งแล้ว
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่าโล่งไปเยอะนะ หลักๆคือสายไฟกับพวกแบตพวกกล่องฟิวอะไรพวกนี้แหละไล่ข้างถ้ามีอะไรให้ทำได้อีกก็ไม่มีแล้วระบบมันก็คือมันครบทุกอย่างนะไม่มีอะไรให้ทำจริงๆเท่านั้นก็คือความสวยงามแล้ว
อืม ใช่
เดี๋ยวพาไปดูฟิว สามพัน โบ เอฟ ห้า บ้างว่าวิ่งประมาณไหนเจอกันที่ในรถ นี่ฮะของเดิมนะฮะทบงทโบเดิมนะฮะ โอเคมีแม็ก liner เราก็จะวางไว้ให้เลยนะฮะถ้าไม่มีแม็ก liner เราก็จะใส่กล่องใส่กล่องให้เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยไปนู่น รับสายก่อนดีไหม
อืมอะไร
ตัดสายไปแล้วไม่ได้รับแบบนี้ โอเคปิดแอร์เนี่ยโอ้ ตายตาย อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันในรถแล้วนะฮะ สามพันไล่ข้างเกือบเต็ม
อืมใช่
โอเคคันนี้ก็มีเป็นกล่องอัลตราบูทนะฮะติดไปตั้งแต่รอบที่แล้วโอ้ยใจเย็นเจ๊ง อ่าดึงสายรีโมทออกแล้วก็เสียบสายจูนพร้อมจูนเลยฮะ เอ่อ อันนี้ผมแก้ไฟเป็นแบบ stand เลยอะแบบว่าจัดเต็มอะ พ้นหรอวะเจ๋งระวังนะ ดูหลังด้วย
อืมเสียวแวบเลย
ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิ่งประมาณไหน จะบอกเลยว่าแรงแน่นอนอ่ะ กลัวอย่างเดียวกลัวโบขาด
<laughs> อุ้ย
เจ้าของ
หรอกไม่น่าขาดหรอกมั้ง
ก็ไม่แน่เนาะ เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวมึงรับสายก่อน เจ้าของบอกผมว่าเอออยากได้โหมดหนึ่งบูสสักห้าสิบอะครับ
เอาไปทำไมเยอะเลย
น้ำตากูจะไหลเลยโหมดหนึ่งบูห้าสิบโหมดสองจะเอาเท่าไหร่วะเนี่ยเขาบอกโหมดสองเต็มที่กูนี่คิดหนักเลยโหขับอย่างนั้นเลยเหรอวะก็ปกตินะฮะรถผมอย่างมีเวฟผมเงี้ยบูสสี่สิบห้าสิบจริง
โลครับ ครับ อืม
เอาบูททำอะไรวะแต่คันเร่งเพิ่มเหรอ
ไม่รู้
จะเบิ้ลทำไมวะอัดไฟ
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้าเปล่าวะ เออ ก็อย่างรถผมนะฮะปกติบูสสี่สิบห้าสิบจริงแต่ขับใช้งานก็ขับไม่ถึงหรอก
อืม
ไม่รู้จะเหยียบไปไหน
<laughs> ขี่อยู่แค่นี้ไม่รู้จะตัดทำไมเหมือนกัน
ดูด้วยว่ารอลงรอรอบเปล่าว่าเทอร์โบใหญ่มากคันนี้
อ่าใหญ่มาก
โบใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ปางห้าสิบอ่ะ คือถ้าคันนี้ เจ๋งต้องจับอาการแล้วว่าเฮ้ยรถเจ๋งสู้ได้เปล่า ถ้าสู้ไม่ได้ก็อัพซะเราอ่ะ ไอ้นี่รถน้องเขา
อ่าคันเมื่อวาน
โคตรเฟี้ยวคันนี้ก็มาทำเมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้
ทรงเดียวกันเลย
นี่
โอ้จานหน้าก็เหมือนกันซ้อร่องเหมือนกัน
เขาเป็นฝาแฝดกันนะ
ฝาก็ เออ
คือรถน้องเขาเนี่ยจะเครื่องพันเก้า
ใช่
สีเทาสี่ประตู
อ่า
ส่วนรถพี่เนี่ยจะเป็นเครื่องสามพัน
ใช่
สีเทาสี่ประตู
ใช่
แล้วทะเบียนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยต่างกันเลขตัวท้ายเลขเดียว
อืม
ภาษาไทยอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด
<laughs>
ต่างแค่เลขเดียว
เออ
คันนู้นเมื่อวานทำอะไรไปนะเทอร์โบอินเตอร์คลัตช์
ใช่โบอินเตอร์คัท
อ่าสามอย่าง
ก็แรงในระดับหนึ่งแล้วนะ
อ่าก็ถือว่าโอเคอะแต่ว่ารถพี่จัดเต็ม
ใช่
น่าจะมาจากการอะเพราะทะเบียนการอะ
อ๋อเออ
เดี๋ยวใจเย็นไว้รถลองปิดกล่องซัดด้วยไหม
อ่า
เพราะว่าหัวฉีดเขาจัดเบอร์ใหญ่เลยเขาบอกอยากได้เหมือนเจ๋ง
<laughs>
โอ้โหโอ้โหเบาเบาเบาไอ้เหี้ยสมใจเลยอ่ะ
ช่วงล่างก็
boost ห้าสิบอ่ะแต่ช่วงล่างไม่ดี
เออ
ช่วงล่างไม่ดีแต่รถวิ่งดี
ใช่
เฮ้ย boost ห้าสิบกว่าเลยนะ
เออเนี่ย
มึงเห็นป่ะน่ะ
ไม่มีควันด้วย
เออไอ้เหี้ยนี่ วี สองบวกเนี่ย
โอ้โห
เอาอยู่ว่ะ กลิ่นกลิ่นไหม้มาแล้วเป็นกลิ่นสีขาวที่พ่นไปส่วนมากผมไม่ค่อยพ่นนะสีขาวอะ
อืม
พ่นไปเดี๋ยวก็ลอก
ใช่
มันต้องทำแบบอย่างเต็มระบบเลยแล้วรอโอไมก่อน
อ่านะ
แต่ดูบูทดูบูท โอ้โหเหี้ย
ร้อย
กดสามที่ กดสามที่ ขาดจริงด้วย
ดูก่อน ดูก่อน
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไอ้เหี้ยเป็นไงเล่าโหมดหนึ่งบูทห้าสิบเจ้าของ เอเคยังไม่รอดไอ้สัตว์ ไม่ต้องจูนกันเลยไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้จูนเลย ฝาระเบิดเลยมั้งไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เสียงอะไร
ไม่เหลือเลย
ไหนวะ
นั่นไงโครงหลังอะ
ไหน
เนี่ย
สีแตก
แตกอะไรพี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เฮีย
โทรตามพวกก่อน
โทรไปตามพวกเลย บอกแล้วอย่าทำตามลูกค้า
ต้องตามใจช้าง
เอาบูทสักสี่สิบพอหมดหนึ่งนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรโบมีประกัน
อ่าไม่เป็นไรฮะ
เปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้ว
เปลี่ยนฟรีทั้งค่าแรงและค่าของนะฮะไม่ต้องห่วง
โหล โลคานมาด่วนๆเลย ที่กับรถเนี่ยที่กับรถป้อมตำรวจด่วนๆเลย เออไม่ไม่ได้ขาดธรรมดามันระเบิด แกแกได้กัน เร็วๆนะ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นโบจีนก็เรียบร้อย
มันน่าจะหนักกว่านี้
อืม
โอ้โหโหมดหนึ่งบูทห้าสิบ
โอ้หนึ่งเฮียแต่กูยังปิดกล่องอยู่เลย
ใช่เหรอ
กูกูบอกแล้วกูจัดแบบ full stand นะคันเนี้ย
โอ้โห ฟู
จัดแบบจัดเต็มเลยอ่ะ
ฟูสแตร์
เข็นเข้าข้างก่อนไหมเราอ่ะ เข็นก่อนดีกว่ามั้ง
สองคนมันจะเหนื่อยนะ
เอาเฮียเดี๋ยวรถเข้ามาทำไม
เราเข็นไปฝั่งนู้นแล้วเหนื่อยนะเพราะว่ารถรถมันรถมันมาเร็วอ่ะแล้วมันต้องเลี้ยวอีกมันจะเหนื่อย เดี๋ยวค่อยบอกถ้ารถมีมีรถกับ
จะสตาร์ทหน่อยไหมล่ะ มาขาดไปหลังไม่เข้าอินเตอร์หรอก
เอาละ
เออสตาร์ทแล้วก็ตีวงเข้าจอหน่อยดีกว่า แป๊บนึงรอดูรถโล่งๆแล้วสตาร์ทแล้วไปทีเดียวอย่าเพิ่งสตาร์ท สตาร์ทให้น้อยที่สุด ดูจังหวะรถโล่งๆเลยสตาร์ทแล้วรีบกลับรถ ไม่ต้องรีบ เอ่อ ไอ้ท็อป ถ้ามึงดูอยู่ก็คราวหลังมึงอย่าปรับ boost ตามใจลูกค้า เอา step เราพอ เอาแบบ เอ่อ หมด หมดหนึ่ง แบบปิดกล่องสักสามสิบห้าอย่างเงี้ย
อ่า
เปิดกล่องหมดหนึ่งสักสี่สิบ
ใช่
หมดสองสักห้าสิบกำลังสวย
อ้าวไอ้สตาร์ทไม่ติดเลย อ๋อ
อ้าว
ชิบหายแล้ว
ตามไม่ติดแล้ว
มันโดนสายน้ำมันอะไรหรือเปล่า
เป็นไรวะ ทำไมตามไม่ติดวะ
เออวะมันก็ไม่มีอะไรรั่วนะ
เดี๋ยวกูคิดก่อน เทอร์โบขาดไปเปิดฝาโปรงทำไมสตาร์ทไม่ติดวะ เดี๋ยวกูนึกก่อน อ่าถ้าลมอั้นไม่ออกก็เป็นไปได้ แต่ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ แต่เดี๋ยวรอไปดูที่ร้านดีกว่า รอรถมอเตอร์ไซค์มารับก่อน
มันก็ไม่มีอะไรที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติด
แถวบ้านเรียกพังครับ ท่อเขาอั้นด้วยแหละออกท้ายอะไม่รู้มีพักเปล่าดูดิ บอกแต่แรกแล้วให้หน้าเผาหน้าเผา
ไม่มีพัก
ชัวร์เปล่า
ไม่มีพัก
โอเคงั้นก็ไม่น่ามีปัญหา
แต่ท่อแม่งยาวไป
ไม่เกี่ยวหรอกแต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก อะโบดาบูดาบีบีดาโบดาเบดาบี ทำไมตามไม่ติดวะงง งงงง มีประแจว่าในรถอะลองดูดิ เนี่ยไม่น่าทำเรียบร้อยอะเขาเขาไม่น่าพ่นอะพอพ่นแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม เฮ้ยหน่วยกู้ชีพมาคันเดียว มาคันเดียวเองเหรอ มาคนเดียวเหรอ อ่า
ไม่มีประแจเลยในรถอ่ะเครื่องมือเขา
ตามไม่ติดด้วยไม่รู้เป็นไร
ท่อหลุดเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวโบแตกขนาดนั้นมันจะหลุดอะไรอะ
โอ้ยบาง
ขาดง่ายแท้ แรงไปมั้ง
อืม ใส่พ่นสีดีไปหน่อย
เนี่ยบอกแล้วถ้าพ่นสีดีๆชอบเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่างงทำไมสตาร์ทไม่ติด ลองสตาร์ทอีกทีที่เจ๋ง อ๋อ
เหมือนน้ำมันมันไม่
น้ำมันมีป่ะในถังอะ มีเยอะป่ะ
แป๊บนึง ครึ่งโอ้ยเกินครึ่งถังอีก
เป็นไรวะ ท้ายรางรั่วไหม ต้องเลื้อยหัวฉีดดูด้วยถ้าไม่ติดอ่ะเดี๋ยวไปรื้อโบดูก่อน มาดูช่างใส่เทอร์โบหน้าตายเป็นไงฮะ
แรงไปหน่อย
ตามใจช่างเอ้ยตามใจลูก
โอ้ย
เป็นไง
ตัวประกอบมันประกอบดีเลย
ฮะ ดิ ไอสัตว์ ไอเหี้ยปิดกล่องบูทห้าสิบกว่า ไอเหี้ยแรงไปหน่อย
เป็นเพราะพ่นสีแน่เลย
ฮะ
นั่นแหละ
เออทีหลังอย่าไปพูดให้ลูกค้า
ไม่ตามไม่ติดด้วยเผื่อต้องรื้อหัวฉีด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ตามไม่ติดเลยเนี่ย เข็นก่อนเจ๋งเราอะ เจ๋งเข็นก่อน
ลองตามแล้วเหรอ ให้เขาไปก่อนไหม
ให้เขาไปก่อน ขนมาคิดว่าทีเดียวอ่ะ
ผลอยู่มั้ง ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เขาไปก่อน โอ้โหมาเรื่อยๆเลยว่ะ ไม่ติดลองแล้ว ลงมาเข็นก่อนนะพอด มอไซค์ไม่ช่วยอะไรหรอกตอนนี้
สามอยู่ได้ปิดกล่องบูธห้าสิบเลยเหรอ แหมถ้าสามสิบสี่สิบผมไม่ทำอย่างนี้หรอก
ยังยังยังอีกสามคัน ไป
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไป ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 ออกแรงหน่อย
ไฟไหม้ยังวะ แม่งโคตรร้อน
อะไร
ข้างหลังเลย
จะไปนั่งยังไงมึงบ้าเปล่า
ก็คือเขาเข็นด้วยไงแล้วกระโดดขึ้นหลัง
โอ้ยเฮียมันไม่ได้เปิดฝาท้ายได้
เปิดหน้าไม่ใช่เหรอ
โอ้โหของมึงเต็มถังรถ หล่นหมดไอ้ห่า
หมดเหรอ
โอ้อ่าถ้าหล่นเดี๋ยวมึงเก็บไอ้เจนเขาบอกให้เปิดฝาท้ายเลย เดี๋ยวของหล่นมันลงมาเก็บเอง
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ของหล่นให้แม่งมาเก็บไอ้สัตว์ นี่ตบสองตบสอง
ดึงหมดแล้วเนี่ยจับสามไม่ได้เดี๋ยวเบ้า
อืม อ๋อ แล้วแม่งไอ้เหี้ยนี่ร้อนด้วยนะ
เออโคตรร้อน มือแทบพองนะเมื่อกี้
ขนาดมือมึงยังพองเลยดีนะกูมีเก้าอี้ เอ้ยไม่มีกางเกง มีเก้าอี้ได้ไงวะ เออ
ใส่ซองก่อน
ใส่สองเลยเหรอ ถ้าเป็นกูจะเอาตีนข้างขวามาตบสอง
โอ้โห ความมาไม่คุ้มกันเลย
คนนี้ยันยันขวาคนนี้ยันซ้ายส่วนคนนี้นั่งชิวๆเดี๋ยวไง ตะพักล่วงอีก ตะพักล่วง ความเร็วแค่นี้ก็ล่วงไปก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย รถหลังเหยียบ เพิ่มความเร็วหน่อยวัยรุ่น
โอ้ย
สงสัยต้องใส่กล่องมั้งเว็บอ่ะ
แค่นี้ก็ผิดหน้าตั้งแล้ว
ไม่เห็นตั้งเลยนะ แน่แน่แน่ ไหนปิดหน้าตั้งเนี่ย หน้าดึง หน้าดึงแต่หนังเต็ม เจ๋งไปดู ระหว่างทางนะฮะ เพื่อให้ข้ามแยกได้ จะได้ไม่ต้องจอดไง โอ้จังหวะดีจังหวะดีข้ามแยกได้เลย อย่างเร่ง
กินน้ำมันแล้วเมื่อกี้มันไม่จอดให้แม่งใส่ผมกลางหลัง
ไม่เป็นไรไม่ไม่โดนกู
แม่งคงใจร้ายที่หน่อย
ฉายาเจ๋งโบระเบิดเดี๋ยวลูกนี้เจ๋งจ่ายนะฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ลูกค้าไม่ต้องกังวลฮะ คือถ้าโบขาดเนี่ยใครขับคนนั้นจ่าย
โอ้โห เอาเข็นเข็น
โอ้ พ้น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  <laughs> ดูฝั่งนู้นด้วยโอ้โหไม่ไปว่ะ
เอาเลยเอาเลย อีกที
แต่โพสไม่ต้องจอดเรียบร้อยมากรถอ่ะ
ดูซ้ายด้วยนะน้อง
เปิดฝาเลย บอกพี่เขามืดคืนนี้มืด ใครพ่นสีวะ โบขาด แรงไปหน่อย นี่แหละพี่เขาจะเอาปิดไอ้โหมดหนึ่งบูทห้าสิบไง นี่แหละโหมดหนึ่งบูทห้าสิบฮะ เรียบร้อย แก้ไขก่อน รื้อเสร็จแล้วเรียกด้วย เดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วเรียกมาดูนะฮะ